แพทณปภาตอบชัดหลังถูกโยงเป็นนางเอก แปดจี เดินกับผู้ชาย จากกรณีเพจดัง เจ๊มอยหนึ่งร้อยแปด ออกมาโพสต์ข้อความในเพจว่าถ้าเห็นนางเอก แปดจี เป็นข่าวหรือเดินกับแพท อื่นยังไม่ใช่แฟนนะยังไม่รีบเชิด งานนี้หลังจากโพสต์ข้อทางเพจเจ๊มอยหนึ่งร้อยแปดถูกเผยแพร่ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาโยงว่าเป็นสาวแพทณปภา หลังมีคลิปให้หนุ่มรายหนึ่งถ่ายรูปออกมาจนมีหลายคนลือว่าเป็นคนคุยใหม่ ล่าสุดแพทณปภาไม่รอช้าออกมาชี้แจงทันทีโดยได้เผยว่าตอนนี้ก็ยังไม่ใช่ เดินกับผู้ชายน้องเดินเยอะมากเวลาไปไหนเธอไปกันเป็นแก๊ง ซึ่งในแก๊งนั้นก็จะมีทั้งใช่และไม่ใช่แต่ก็ยังไม่ใช่แฟนอยู่ดี เราไม่ได้ปิดโอกาสยืนยันว่ายังไม่ใช่นะให้โอกาสคุยได้แต่ถ้าคาดหวังว่าจะเป็นแฟนเลยคงไม่ได้จริงๆ ตอนนี้ยังโสดลูกหนึ่งอยู่เมื่อถามว่าตอนนี้มีพิจารณาอยู่กี่ท่าน แพทบอกว่าที่พิจารณามีบ้างค่ะแต่ก็ยังไม่ตอบโจทย์ในหลายๆอย่าง และถ้าเราไปโฟกัสและรีบเรียกเขาว่าเป็นคนพิเศษวันหนึ่งถ้าเราเทขึ้นมา